ของขวัญที่ทำให้ลูกค้าประทับใจได้มากที่สุดในปีนี้ ต้องยกให้กับแบรนด์ ออโรราที่จำหน่ายทองคำแท้มานานมีคุณภาพและเชื่อถือได้ในเซ็ตกิมตุ้งของขวัญมงคล 5 ชิ้นเซ็ตนี้ค่ะโดยทั้งเซ็ตผลิตจากทองคำแท้ 99.99% น้ำหนักทองรวมกันทั้งหมด 1.0 กรัมพร้อมใบรับประกันครบมาในกล่องแพ็กเกจสุดหรูช่วยเสริมความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งกิจการรุ่งเรือง มอบให้ลูกค้าที่เคียงคู่ด้วยกันมาได้มากกว่าคำอวยพรในเทศกาลปีใหม่แน่นอนค่ะ ของขวัญที่มอบให้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันเรื่อยไปหรือแทนคำขอบคุณที่ร่วมงานกันมาในปีนี้ กับบัตรของขวัญจาก SB Design Square ที่มีไว้ให้ลูกค้าคนสำคัญได้เลือกช็อปของแต่งบ้าน หรือจะไว้ใช้ซื้อของหรือตกแต่งสำนักงาน อีกทั้งยังสามารถใช้กับแบรนด์ในเครือของ SB อย่าง Concept POSH Atelier Kelvin GIORMANI หรือแบรนด์หรูอื่นๆในเครือได้อีกด้วย ได้ทั้งความอิ่มเอมของผู้ให้และได้ของใช้สอยที่เป็นประโยชน์จริงๆสำหรับผู้รับเลยค่ะ ของขวัญชิ้นนี้จะต้องถูกใจลูกค้าสายกอล์ฟกันอย่างแน่นอน หากที่ใครกำลังมองหาของขวัญให้ลูกค้าที่ไปออกรอบด้วยกันบ่อยๆ ต้องห้ามพลาดสิ่งนี้ค่ะชุดของขวัญกอล์ฟจาก Mercedes-Benz ที่มีให้ครบทั้งอุปกรณ์ที่ขาดไปไม่ได้สำหรับการเล่นกอล์ฟนั่นคือลูกกอล์ฟถึง 3 ลูกหมุดตั้งลูกกอล์ฟอีก 10 ชิ้นและที่ซ่อมกรีนพร้อม ball marker บรรจุมาในกระเป๋าผ้าทรงเรียบหรูพร้อมด้วยผ้าขนหนูเนื้อดีสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าสานสัมพันธ์ธุรกิจไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แบรนด์สกินแคร์พรีเมียมระดับ high-end จากประเทศฝรั่งเศสที่เหมาะกับลูกค้า VIP หรือคู่ค้าคนสำคัญแทนคำขอบคุณและความห่วงใยด้วยสกินแคร์ที่ช่วยบำรุงผิว มาในแพ็กเกจพิเศษ Holiday Collection ประกอบไปด้วยเซตที่มีส่วนผสมจากนมอัลมอนด์อุดมไปด้วยโอเมก้า 6 และ 9 ให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นใช้ได้ทั้งผิวธรรมดาและผิวบอบบางแพ้ง่าย มาครบทั้งครีมอาบน้ำ แชมพู ครีมนวดผม สบู่ ครีมทามือและโลชั่นมากมายกว่า 7 ชิ้นลูกค้าสุภาพสตรีจะต้องถูกใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ จะประดับบ้านก็สวยแถมยังช่วยเสริมฮวงจุ้ย หรือจะตกแต่งสำนักงานก็เรียกทรัพย์ กิจการรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาแผ่นภาพงานหัตถศิลป์ทองคำที่ทำขึ้นอย่างประณีต ใช้ทองคำบริสุทธิ์ 99.99% ลวดลายปลาคาร์ฟที่เป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวจีน สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยและผีเสื้อที่ให้โชคพบเจอแต่เรื่องดีๆดวงเฮงตลอดปีรับรองว่าลูกค้าที่ได้รับจะต้องประทับใจ ถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในด้านธุรกิจให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นได้ดีทีเดียวค่ะ หากกำลังลังเลไม่รู้ว่าจะมอบของขวัญอะไรดี หรืออยากจะเอาใจลูกค้าสายช็อปบัตรของขวัญจาก Central นี้รับรองว่าลูกค้าคนไหนได้รับก็เป็นปลื้มแน่นอน เพราะมีมูลค่าถึง 5,000 บาท สามารถใช้ได้ทั้งห้างสรรพสินค้า Central เซ็นและร้าน Mark and Spencer ในพื้นที่ของ Central ไม่ว่าจะช็อปสินค้าชิ้นไหนทั้งของใช้ส่วนตัวหรือของที่ใช้ในสำนักงานบัตรของขวัญนี้ก็เสกให้ลูกค้าได้อย่างที่ต้องการค่ะ มอบความห่วงใยให้กับลูกค้าผ่านกระเช้าจากดอยคำเต็มไปด้วยของอร่อย มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งน้ำผลไม้อย่างน้ำลิ้นจี่น้ำมังคุดที่หาดื่มได้ยากน้ำเสาวรสและน้ำนมถั่วเหลืองรวมทั้งน้ำสมุนไพรที่จะช่วยบำรุงสุขภาพจากภายใน อย่างเครื่องดื่มมัลเบอร์รีสกัดทับทิมสกัดและเห็ดหลินจือสกัด นอกจากนี้ยังมีแยมผลไม้ที่ทานคู่กับขนมปังที่ทานในยามเช้าและผลไม้อบแห้งที่เป็นแหล่งพลังงาน เติมความสดชื่นได้ระหว่างพักเบรกเป็นกระเช้าที่มีแต่รายการของขวัญดีๆมากมาย มอบให้กับลูกค้าได้อย่างทั่วถึงทั้งองค์กรค่ะ หากเอ่ยถึงสกินแคร์ระดับท็อปหนึ่งในนั้นต้องมีแบรนด์คลาแรงอย่างแน่นอนค่ะเพราะเป็นสกินแคร์คุณภาพสูงจากประเทศฝรั่งเศส ช่วยบำรุงผิวให้สวยกระจ่างใสมั่นใจได้ว่าใครได้รับเป็นต้องประทับใจ เซตนี้ให้สกินแคร์มาถึง 3 ชิ้นทั้ง Exfoliating Body Scrub ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกขัดผิวให้กระจ่างใส Tonic Body Treatment Oil น้ำมันบำรุงผิวทั่วเรือนร่างเป็นสินค้าขายดีของแบรนด์และ SOS Comfort Mask ที่จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้ผิวรู้สึกผ่อนคลายมีน้ำมีนวลมากขึ้นเหมาะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าคนสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ชุดของขวัญสำหรับผู้ชายจาก Pierre Cardin ชิ้นนี้มาในรูปลักษณ์ที่เรียบหรู ดูมีสไตล์ทำจากหนังแท้เกรดพรีเมียม จึงให้สัมผัสที่นิ่มใช้งานได้ยาวนานกระเป๋าสตางค์มีช่องใส่ธนบัตรและบัตรต่างๆมากกว่า 10 ช่องจะใส่นำบัตรหรือบัตรเครดิตต่างๆเยอะแค่ไหนก็หยิบง่ายเข็มขัดหัวเข็มที่ทำขึ้นอย่างประณีตจะใส่กับเสื้อสูทเสื้อเชิ้ตหรือ mix กับชุดไพรเวทก็เหมาะใช้ได้ทุกโอกาสเป็นชุดของขวัญที่เหมาะกับแขกคนสำคัญหรือแขก VIP เลยค่ะ หากใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้าแบบง่ายๆ หรือมองหาของขวัญเซตใหญ่เพิ่มเติมเพื่อให้ลูกค้าสามารถนำไปแจกจ่ายกันเองภายในบริษัทเซตของขวัญผลิตภัณฑ์จากเนื้อหมูของพรทิพย์น้ำงุ่นนี้จะต้องถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะมีรสชาติอร่อยจะทานกับข้าวหรือทานเป็นของว่างในช่วงพักเบรกก็เพลิน แถมยังให้มาถึง 4 กล่องทั้งหมูหยองหมูแผ่นหมูแท่งอบกรอบและหมูทุบทำจากเนื้อหมูคุณภาพดีผ่านการผลิตที่ได้มาตรฐานของดีและอร่อยแบบนี้เป็นใครก็ประทับใจทั้งนั้นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด